ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิ พาท่านผู้ชม ที่ติดตาม อีสาน พาชมครับ มาเบิ่ง ฟาร์มหมู ซึ่ง ตอนที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็น หมูกำลัง ออกครับไล่มาเข้ามาประมาณ 70กว่าแม่ แล้วก็ออกมื้อนี้ประมาณ30แม่ครับ ซึ่งก็ออกไปแล้ว ซึ่งก็ ออกก็ได้ลูกแม่หนึ่งก็13 14 15 18ก็มีครับ แล้วแต่โต แล้วแต่รุ่น แล้วแต่หมูอาจจะเป็นหมูแม่เก่า หุ่นที่เอาลูกได้ลูกหุ่นที่3ที่4ก็มี ส่วนมากก็จะเป็นหมูแม่เก่าครับ ซึ่งได้ลูก ออกไป3หุ่น4หุ่นแล้วก็มีครับอันนี้ก็เป็น ระบบฟาร์มปิด แล้วก็ สำหรับที่หมูน้อยนอนอยู่หั้นก็สิเป็นระบบอุ่น ระบบอุ่นก็คือใช้ระบบน้ำร้อนหมุนเวียนมาจากข้างนอกครับ เครื่องทำน้ำร้อนอยู่ข้างนอกแล้วก็ เขาก็สิแล่นสายแล่นท่อน้ำอุ่นมา แทนการระบบใช้ไฟนะครับแต่ก่อนก็สิเป็นระบบใช้ไฟเนาะทำความร้อนให้หมูน้อยออกใหม่แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นระบบน้ำอุ่นครับ ซึ่งฟาร์มนี้ก็มีการปรับปรุงเป็นระบบฟาร์มใหม่ครับสั่งอุปกรณ์มาจาก ประเทศจีนครับ สั่งมาจากประเทศจีน ซึ่ง นี่ครับเป็นอุปกรณ์การออกหมู ตอนหมูน้อยออกมีกรรไกรมี ด้ายมี นี่ครับผงทามัน มัดสะดือแล้วก็ตัดปล่อยกินนมไปนะครับ นี่ก็ออก เบิดแล้วครับแม่นี่ ออกไปเบิดแล้ว ก็สิเหลือมื้ออื่นครับบ่ทันออกก็สิมี บางสัปดาห์ก็สิไล่เข้ามาออก90แม่ก็มีครับ100กว่าแม่ก็มีครับบางสัปดาห์ไล่เข้ามา ออกมื้อหนึ่ง40แม่ก็มีครับ40แม่30แม่ ไล่เข้ามาแต่ละเที่ยนี่ออกอยู่ประมาณ3มื้อก็สิเบิด 90แม่ก็ออก3มื้อ100กว่าแม่ออกอยู่3มื้อมื้อละ30 40 50แม่ก็มีครับแม่นี่ได้ลูก15ตัวครับหุ่นก่อนหุ่นที่แล้ว หุ่นนี้ยังบ่ทันเช็กหุ่นนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ สำหรับแม่นี่ได้ 18 ได้หลายอยู่แม่นี่ แม่เก่าหมูได้ 4-5 หนแล้ว นี่แหละครับ ผมก็พามาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ตรงหมูน้อยนอนอยู่ข้างใต้นั้น สีแดงๆ เป็นระบบน้ำอุ่น พื้นอุ่นนะฮะ น้ำอุ่นเข้ามาใต้พื้นก็สิอุ่นขึ้นมาให้หมูได้ นี่ครับ ออกแล้วก็สิ หมู่หนึ่งกินนม หมู่หนึ่งก็สินอน หมู่อิ่มแล้ว หมู่บ่อิ่มก็สิไปกินนมแม่อยู่พอปานนั้นนะครับ เบิดคืน ตอนแม่มันลุกบางเทื่อก็ทับ เพราะว่าก็บ่ได้เฝ้าตลอดคืนนะครับ ฮอดตี 3 ก็กลับไป ผู้ผมก็ดูแลก็กลับไปนอนแหละ ฮอดอีกเวลา 1 โมงเช้าเขาก็มา พวกคนงานซุมหนึ่งก็มาอีก มาเฮ็ดอีกต่อกัน ผมก็มาเบิ่งช่วงตอนคืนให้ แม่นี่หนก่อนได้เจ็ดโต ลูกบ่หลายแม่นี่ นี่ครับ ระบบฟาร์มก็เป็นระบบอาหารก็เป็นอัตโนมัติ ปั่นเข้ามาใส่นี่ครับ เป็นถังเป็นกระบอก เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ แต่ละอันเป็นราคาต่ออันก็สิประมาณ 10,000 กว่าบาท เนี่ย ต่อหนึ่งโต สำหรับสิใส่ฮำมัน สิใส่อาหารมัน แต่ว่าระบบคอมพิวเตอร์